โอ้ยเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำแล้วจังเห็นเนาะ คันบ่เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำบ่เห็นเดิดิพี่น้องเอ้ยบาดนี้แม่หยังบาดนี้
ยังมีหลงเหลือให้ข่อยเก็บอยู่เด้
พุ่นน่ะ เก็บปวกกันแล้วบาดนี้เอาเอา เก็บเก็บมันข่อยเมื่อยแล้วข่อยบ่เก็บดิข่อย พุ่นน่ะมึงดู
เก็บน้ำข่อย
ปาดตัว
ตัวใดมันเฒ่าก็จะเสียไว้ใส่เฮ็ด
<coughs> ตัวใดก็นั่นก็เฮ็ดไว้เฮ็ดพันไว้ย่องย่องไว้ น้องเห็นบ่
ดี
อืม อืม
เดี๋ยวอ่ะ มื้ออื่นนั่งมาเบิ่งใหม่ อือหือ
อืมบ่เจ้า พี่มาถือให้
เป็นได
เอามาเนี่ย
ยังมีให้ข่อยได้เก็บอยู่เด้
นั่นเห็นบ่เก็บเก็บเก็บ อืมเห็นบ่เห็นบ่ อย่าว่าเถอะเว้ยอย่าว่าเถอะเว้ยเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำมันก็ไม่เห็นจังซี่ล่ะ ก็ลองบ่น้ำบ่เขาให้กินบ่รู้ว่านนี่
บ่เห็นบ่
เอ้ยจ้างก็บ่เห็น เหยียบ
เน่า เน่าก็มี
อืมจึงเอาซั่นละ
มื้ออื่นสิมาเบิ่งใหม่
อืมหั่น เห็นบ่เจ้า
เป็นได แต่ว่าซุปีมันก็เคยออกอยู่เด้
อืม อืม
เขาเจ้าเคยเอาอยู่แต่เจ้าของบ่ทัน
เฮ้ยเอา ดึงเอาได้พ่อจะไปหาเอาเบิดคักเอาเสียงแล้วมัน
บ่
ปีหน้ามันบ่มีไว้เด้
จะอยู่ให้เจ้าของเนาะ
เห็นบ่ อืม
สิเอาเฮ็ดหยังกระดอกกระเดี่ย
เห็นบ่ ดึงเอาโลด อืม
แต่กี้มันแฮงอ้อมต้นม่วงอยู่จ้ะ
อืม
ตอนเฮามาถางอันไร่ใหม่ๆ
อืม เห็นบ่ คนดวงดีไปไปขี่กระเพาะเฮ็ดก็ยังวะ ไอ้ไปหาพี่พกพี่พรมมัน ไปหาจะคิดแต่แปะ
เป็นไหนก็เอาส่ำนั้นล่ะ
อ่าเห็นบ่ อืมไปซะก่อนมาตั้งฟัง ฟังไหนบัด ฟังทางพี่ ฮะ
เอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์
เราบ่เบิดดอกเอาเบิดเอาเสียงมันบ่มี เชื่อมันนี่เห็นบ่ อืม
ท่านได้ไปเลาะสุดหันอยู่เด้
อืมจังไปเลาะเอามองเห็นก่อน
อยู่นี่แหละ
ฮะ ไปนี่เบิดแล้วบ่นี่ไปเขาจะเอาหันละไป ไปเลาะหันเด้อ
จะไปเลาะพูนเบิ่งก่อน
อ่ะๆไปย่างไปเลาะอีกบ่ได้บ้าง
ตีนเบิ่งก่อน
อืม ท่านเห็นบ่ คนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดก็ยังวะ แต่ว่าพ่อใหญ่สงนี่สิไปก้มจงโจงโจสิบ่ได้ ให้มันลงน้ำหัวสวกปั๊มก็เป็นซากันโลด อืมอยู่ตรงโคกก็เลยบ่กล้าเขา บ่แม่นหยังเด้ บ่มันบ่อยากเด้อยากอยู่ แต่สุขภาพมันบ่ให้สิมันนำกลมกลมกลมโกะกลมกล้วยบ่ได้ เอาเท่าที่เห็น จับเอาเท่าที่มี ใบเอาเท่าที่ใบได้เท่านั้น เฮ้ยก็จังซี่แหละนี่เห็นบ่ ยางคอนี่แหละนี่เห็นบ่ ยามบ่ถึงบ่ทั่วบ่ถึงบ่มันมา เป็นตาสั่งปานใดข่อยว่าเจ้าว่า เป็นตาข่อยเหลือใจบ่ โน่ พุ่นน่ะ ย้อยลงมาทั่วทิพย์แดน ฮะย้อยก็ย้อยเท่าละ เอาตัวมันอยู่ในโปนี่ละตัวมันน้อยทิ่มก็บ่ดอก